สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับโอ้โหวันนี้ ตื่นแต่เช้าเลยครับอากาศหนาวทุกคนดูบ่อปลา อื้อหือปลาแบบ โอ้ ทุกคนเห็นไหมครับปลาบ้อน พูดน่ะ
มาเลยนะ
อ๋อปลาบ้อน โอ้ เนี่ยก็ตื่นแล้วนะทุกคน
พี่นุกอะ
อืม นี่ เออตื่นเช้าแท้นี่อาบน้ำบ่เนี่ย
อาบสิ
โอ้
คนก็สะอาดดิที่นี่ไม่หนาวเหมือนบ้านเด้เบียร์
หนาว
หนาวอะเนาะ
หนาวอยู่ดินี่
เบื่อว่าไม่หนาว
เย็นอากาศเย็นอยู่
หนาว
นู่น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 
เดี๋ยวออก
บ่มามัดของเรา
มีคนหนีเราออกไปจากบ้านเขากลัวเราเห็นเราไม่สวย <laughs> เขาไม่สวย
แต่ว่าพี่นิสาหายเนี่ย
พี่นิสาหาย อ๋อเขาไปอาบอาบน้ำกันดูว่าสวย
นี่ทุกคนบรรยากาศ ดูมุมกว้าง นี่ ไอ้นกก็ตื่นมาไอ้นก
ในเร็วบุกห้องนก
บุกของไอ้นกก่อน
ตื่นแล้วเว้ย ตื่นแล้วเว้ย
นี่ไอ้นี่นี่
เปิดเปิดเปิดไม่ได้ช่วยไม่ได้เด้อนกเอ้ย
อืม เป็นไอ้มันขึ้นผู้สาวมาหางามบ่ ผู้สาวมาหามันขึ้นงามบ่
โอ้อาบน้ำแล้วโอ้ยอาบน้ำก่อนเพื่อนเลยเห็นปะ
โอ้
เห็นปะใครเขาก็อาบน้ำมีคนเดียวไม่อาบน้ำ
ผู้สาวมาหาเมื่อคืนนี่
เออ
ลอย ขึ้นนี่โอ้ปลาปลา อืม หมู มักอย่างเดียวทุกคนพี่ชอบนี่แหละนี่นี่ทุกคนมาดู นี่ครับ นี่นี่มันลอยน้ำมาไหนเห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ มาเป็นคู่เลยทุกคนดูนี่ นี่นี่ นี่ ชอบตัวนี้แหละนี่ โอ้ โอ้ ลอยมาน้ำมาแล้วทุกคนดู คือเรือนี่เนาะ น่ะ อือหือ สุดยอด เนี่ยมีโชว์ตัวพร้อม นี่ ยอดเลย อืม โอ้โห แบบลอยน้ำแบบสุดยอดเลยไหม เอ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ว้าว ตัวใหญ่มากทุกคน จะเอามาเลี้ยงเด้ โอ้นะลอยน้ำไปแล้ว ไปแล้ว อืม หากินนะพี่น้อง ห่าน ห่านหรือหงส์บ่ เขาคือลอยน้ำเก่งกันไหม นี่ทุกท่าน <laughs> สุดยอดเลย เนี่ย โอ้โห มา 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 มาเนี่ยมา มา มา มา
ไม่ใช่หมา
ตามมา ตามมา มาเร็วเร็วเร็ว
ต้องเอาอะไรล่อ
มาเร็วเร็วเร็ว
เบียร์ต้องเอาอาหารล่อ
มาเดี๋ยวก็มาพี่ดูนี่มาแล้วเนี่ย
เออก็ไม่ใช่หมา
มาแล้ว
มีสีดำด้วยนะ
มามา
โอ้ยมานี่มาโอ้รู้จักมาหาคนนี่มาเร็วเร็วโอ้ย เร็วเร็วเร็ว
อืม
ต้องมีของกินล่อเบียร์
อืม
โอ้
<laughs>
ว้าว
เป็นไงพี่
ว้าว มีของกินล่อเออโชว์ตัวโชว์ตัว
อื้อหือ มันลอยน้ำแบบสบายเลย
เบียร์รู้ไหมตัวไหนตัวผู้
ตัวเมียเนี่ย
โชว์ตัวโชว์ตัว
ตัวผู้สองตัวเลย
บอก มาโชว์ตัวโชว์ตัวมาเร็ว
มีตัวสีดำเนี่ยเพื่อนเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวก็ไม่รู้
อืมโชว์ตัว
ปลา ปลาบ่ตอดมันบอก
มีมันจะกินปลาเลยไง
มันเนี่ยนะจะกินปลา
อืม
ไหม
นี่
มาโชว์ตัว เบียร์ถ่ายรูปอยากถ่ายรูปกับมัน ต้องเอาอะไรมาล่อมันเบียร์
อืม ไม่มีขนมมันกินเลย มันมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วมานี่มา มาเร็วถอยหน้าถอยหลังต้องมีของกินนะ เร็ว
อืม
มามามาแล้ว
หัวอาหารปลาบ่
ปลาเดี๋ยวก็จะพายเรือ ออกไปทางปลา แล้วปลาก็จะกินเรา
อืม
ดีป่ะเบียร์
หืม
บ้านเราอยู่อย่างนี้ก็ดีนะเบียร์นะ
อืม พี่แต่ชอบมันลอยน้ำไหมนี่
ฮะ
มันดูสวยไหมเยอะได้ไปเลี้ยงเนี่ยนี่
โอ้ยไปเลี้ยงก็
แต่ต้อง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 มีน้ำมันลอยเนาะ
อืมมันต้องมีน้ำ
มันนิ่งอะพี่มันลอยได้ไหม
ต้องมีน้ำ
มันไม่จมน้ำไหม
มันมีขนแด
เหมือนเรือเลยไหม
เหมือนเลือดถีบอะนะ
ทุกคนดูครับนี่ เหมือนเรือเลย
พี่นิสาน่าจะไปบ้าน
อืม
อาบน้ำต้องห่วงสวยเลย
เดี๋ยวตื่นแต่เช้าเธอยังแล้วแต่ เฮ้ยเอ้ยตัวดำมาตัวสีดำมันนี่ดิ
มาแล้วมันมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อะไรให้มันกิน อะไรรอบมันครับ
มาแล้วตัวดำมาแล้วตัวดำปากแดงเด้
อืม กินหมากกระถิน เร็ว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 รอรอรอเย้ถ่ายรูปให้หน่อย
มันจะแคบเอา
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ยกิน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 ผักเลย เร็วเร็วเร็วกินผักกินผักนะโอ้โห
เฮ้ย อืม
กินผัก
เฮ้ย
โอ้ยสีดำแล้วสีดำไปแล้วกระถินกินได้กระถิน
มาแล้ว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 
เอาเร็วลูกมากินได้กระถินเนี่ยลูกอ่ะ เร็ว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 มาแล้วเบียร์
อืม
ถิงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแบบเร็วเลย
มาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วนี่มาใกล้ๆก่อนลูกมาใกล้ๆโอ้นั่นนั่น
มึงตกเลยว่าแล้วน้ำเป็นบ่นะ
นะบ่เปลี่ยน เอามา เอาคนละอันมาเร็วเร็วกินเป็นด้วยกินผักบอก
อืม
เดี๋ยวซื้อผักมาให้โอ้ยกินผักนะ มานี่ไม่มีอะไรก็ไม่ได้นะเอากินผักก็ทิ้ง นะ เฮ้ย โอ๊ย
อืม
มือค่อย ห่วย
อืม
เฮ้ยตกใจหมด
ตัวมันใหญ่นะนะสามตัว
เร็ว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 มาใหม่เร็ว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  กินมากระถินเร็วเร็วเร็ว
อืม
มา ไม่อร่อยบอกมากระถิน
อืม
เร็วเร็วคนละอันเร็ว อ่าอย่างแงบมือกันเด้อเออ
อืม
นะ เออ
อืม
อร่อยเลย กินผักทุกชนิด
อืม อ่ะโอเคทุกคนนะฮะก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืม
ขนมันสวยอะ
กดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้กับ บ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่านนะฮะเอา สวัสดีครับ